เคทุกคนพี่จะมาหนึ่ง หนึ่งเลย กับคนที่ชื่อว่า FC Bro นะทุกคนเขาจะมาขอพี่เข้าแขนนะ โอเค ไปไปไป go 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 ปึ๊บ ยืนนิ่งทำไมเนี่ย เออ อืม เป็นการ PVP ที่มั่วซั่วที่สุด โอ้ย ทำไมมันไม่โดน ทำไมมันเลือดมันไม่ลด เลยเนี่ย ปึ๊บ นี่แน่ เปิดเผาก่อนเลย อยู่ไหนละ อยู่นี่เหรอ ไปตรงนู้นเฉยเลย ป้า แตกครับ เอ้า ไม่เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ATM หรอ ออกแคนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พี่ว่าเล่น V4 ได้ ไหม ไปต่อ ได้ค่าหัวมาแล้ว เริ่ม What? ทำไมไม่โดน อุ้ยคอมโบพี่อุ้ยได้เลย ตาย เอาวาร์ปหนีทำไมอะ What? อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ อุ้ยไม่น่ามาตัดเลยนะ เอ้า เปลี่ยนผลใช้ผลผีซะงั้น กลัวตาย มีสองชีวิตจ้า ทำไมโกงอย่างนี้ มีสองชีวิต ไม่ต้องแล้ว แตกแล้ จบแล้วทุกคน อ้าว โอเคทุกคนก็ ไม่ฟูมูลยังไม่ฟู โอเคทุกคน พี่ก็ชนะเขานะ คือเขาก็ ค่าหัวประมาณ เหมือนใกล้ๆพี่แหละโอเคทุกคนบ๊ายบายนะบ๊ายบาย